สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยต่อการดำรงชีวิตอาจจะเป็นเพราะ 3 สาเหตุนี้ก็ได้ค่ะ人之所以活得累，有可能来自于以下的三个因素：一、爱胡思乱想，ชอบคิดฟุ้งซ่าน太在乎外界的眼光，แคร์สายตาของคนภายนอกมากเกินไป和别人对你的评论และใส่ใจคำพูดความเห็นของคนอื่นที่มีต่อคุณมากเกินไป二、爱操心别人的事ชอบกังวลเรื่องของคนอื่น把自己所认为的好心强加于别人นำความหวังดีที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องยัดเยียดไปให้กับคนอื่น最后别人反而不领情也不需要สุดท้ายคนอื่นไม่สนใจและไม่ต้องการ三过度焦虑还没有发生的事情กังวลและเครียดกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น喜欢预知明天的烦恼ชอบเบิกความเครียดของพรุ่งนี้มาคิดล่วงหน้า过好今天就可以了ใช้ชีวิตให้ดีกับวันนี้ก็พอแล้ว世事无常เรื่องบนโลกนี้ไม่แน่นอน我们无法预测未来即将发生的事情พวกเราไม่สามารถทำนายกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้最后有些事情看似无法解决สุดท้ายบางเรื่องดูเหมือนไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไข或许顺其自然是最好的办法บางครั้งการปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว